คลิปนี้นะคะเราจะมาแนะนำนะคะเครื่องออกกำลังกายนะคะ Torso Twist Machine นะคะเป็นการบริหารในส่วนของ อ่าท้องด้านข้างของเรานะคะกล้ามเนื้อที่ได้ก็จะเป็น abdominal oblique นะคะวิธีการเล่นนะคะไม่ยากเลย อันดับแรกนะคะเราเลือกน้ำหนักนะอันนี้นะคะตามความเหมาะสมของเรา ถ้าเกิดระดับง่ายหน่อยนะคะก็เลือกน้ำหนักเบาๆก่อนนะคะจากนั้นนะคะ เรานะคะนั่ง วางเท้าในลักษณะแบบนี้นะคะ คราวนี้นะคะมีสองมุมนะคะที่เราจะบิดไปด้านข้างนะคะ เราเลือกไปทางซ้ายก่อนหรือไปทางขวาก่อนก็ได้นะคะจากนั้นนะคะ พยายามออกแรงนะคะบิดไปด้านข้างในลักษณะแบบนี้ หายใจออกและเกร็ง ท้องนะคะค่อยๆผ่อนลง แล้วไปอีก ทำแปดถึงสิบสองครั้งนะคะแบบนี้ พยายามล็อกลำตัวไว้นะคะ จากนั้นนะคะเปลี่ยนมาทางนะคะด้านขวาบ้าง การออกแรงก็เหมือนเดิมเลยค่ะนั่งตัวตรงนะคะพยายามล็อกลำตัวนะคะ แล้วจากนั้นออกแรงบิดไปด้านขวาในลักษณะแบบนี้ เกร็งค้างไว้นิดนึง ออกแรงไปใหม่ พยายามอย่ากั้นลมหายใจนะคะ ออกแรงหายใจออก โอเคค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ